ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ขณะนั้นมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองท่าขอนยาง เมืองท่าขอนยางนี้เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชี ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา และหาปลามาเลี้ยงชีพ เมืองท่าขอนยางนี้มีเจ้าเมืองชื่อว่าพระยาสุทัศน์ พระยาสุทัศน์มีภรรยาชื่อว่านางจันทรา ทั้งสองคนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่านางคำบาง ด้วยความรักที่มีต่อนางคำบาง ผู้เป็นพ่อกลัวลูกจะเหงาและไม่มีเพื่อนเล่น จึงมักจะสรรหาสัตว์เลี้ยงต่างๆมาไว้เป็นเพื่อนเล่นกับลูกสาวของตนอยู่เสมอ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือลูกจระเข้ พระยาสุทัศน์เลี้ยงลูกจระเข้ไว้ในลำน้ำชีหน้าจวนของเมือง และตั้งชื่อลูกจระเข้ตัวนั้นว่าฉัน หรือที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าบักเฮา นางคำบางและบักเฮาเติบโตมาด้วยกัน ทั้งสองสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก ซึ่งบักเฮานั้นเป็นจระเข้ที่มีนิสัยดีและรู้ภาษาเป็นอย่างมาก เวลาอาบน้ำ นางคำบางจะขี่หลังของบักเฮาไปเล่นน้ำอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งนางคำบางโตเป็นสาวอายุได้สิบแปดปี บักเฮาก็ตัวโตขึ้น และกลายเป็นจระเข้ยักษ์ตัวใหญ่ ทั้งสองยังคงรักและสนิทสนมกันอยู่เหมือนเคย จนวันหนึ่ง นางคำบางได้ลงไปอาบน้ำในลำน้ำชี โดยขี่หลังของบักเฮาไปเล่นน้ำตามปกติ และขณะที่ทั้งคู่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น ได้มีจระเข้ป่าตัวใหญ่เท่ากับบักเฮา มันเป็นจระเข้ที่มีนิสัยดุร้าย ชอบไล่กินคน ว่ายน้ำผ่านมาเห็นนางคำบางอยู่บนหลังบักเฮา จระเข้ตัวนี้มันชื่อว่าบักนน มันคิดอยากจะกินนางคำบาง จึงพุ่งเข้าไปใช้หางฟาดและจะงับนางคำบางกินเป็นอาหาร จึงเกิดการต่อสู้ระหว่างบักเฮาและบักนน จนผืนน้ำสะเทือนไปทั่วแม่น้ำชี ระหว่างการต่อสู้ บักเฮาเห็นท่าทีว่า การต่อสู้ที่มีนางคำบางอยู่ด้วย อาจทำให้นางคำบางตกน้ำ และกลายเป็นอาหารของบักนนได้ มันจึงถอยออกมาจากการต่อสู้ แล้วใช้ปากคาบนางคำบางไว้ ด้วยความที่จระเข้นั้นไม่มีขากรรไกร จึงทำให้ระหว่างการคาบนั้น นางคำบางหลุดลงไปในท้องของบักเฮา ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้บักเฮาเป็นฝ่ายชนะ และบักนนก็หนีหายไปพร้อมกับแผลเวอะหวะ ภายหลังจากที่บักเฮาชนะบักนนแล้ว มันก็ได้มองหานางคำบางเพื่อที่จะกลับบ้าน แต่ทำอย่างไรมันก็มองไม่เห็น มันจึงคิดทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด และรู้ตัวว่าได้เผลอกลืนนางคำบางลงไปในท้องแล้ว และด้วยความกลัวว่าตัวเองนั้นจะถูกเจ้าเมืองจับฆ่า มันจึงว่ายน้ำหนีและมุ่งตรงไปที่ลำน้ำพาว ลัดเลาะขึ้นบกลงน้ำอยู่เป็นเวลาหลายวัน จนมันไปถึงวังน้ำขนาดใหญ่ ฝ่ายเจ้าเมืองภรรยาและชาวบ้านรู้ว่าบักเฮ้ากินนางคำบางเข้าไปก็พากันโกรธแค้นบักเฮ้าเป็นอย่างมาก โดยมีบรรดาหมอจระเข้จำนวนมากอาสาไปปราบบักเฮ้า พระยาสุทัศน์เห็นว่ามีคนอาสาไปปราบบักเฮ้าเป็นจำนวนมาก จึงแบ่งขบวนออกเป็นสองขบวน โดยให้ขุนบวรและขุนประจวบนั้นเป็นผู้สั่งการในแต่ละขบวน แล้วเริ่มออกล่าบักเฮ้าเป็นเวลากว่าหลายวัน จนตามมาถึงวังน้ำที่บักเฮ้าหลบซ่อนตัวท่านขุนทั้งสองได้สั่งให้หมอปราบจระเข้คนแรกซึ่งชื่อว่าหมอบุญลงไปฆ่าบักเฮ้าจนเวลาผ่านไปถึงช่วงเย็นก็ยังไม่เห็นหมอบุญโผล่ขึ้นมาจากน้ำท่านขุนทั้งสองจึงสั่งให้หมอพรหมลงน้ำตามไปดูอีกคนจนกระทั่งรุ่งเช้าก็ยังไม่เห็นหมอพรหมโผล่ขึ้นมาจนเหลือหมอคนสุดท้ายซึ่งเป็นหมอผู้หญิงชื่อว่ายาแม่คำมอนยาแม่คำมอนพิจารณาแล้วเห็นว่าหมอทั้งสองน่าจะโดนบักเฮ้ากินเข้าไปเสียแล้วยาแม่คำหม่อนจึงใช้คาถาจุดเทียนและแหวกน้ำเดินลงไปดูในวังน้ำอีกครั้งก็พบกับบรรดาจระเข้เป็นจำนวนมากแต่นางก็ไม่พบบักเฮ้าอยู่เลยจนนางไปเห็นถ้ำขนาดใหญ่และพบว่าบักเฮ้าอ้าปากขายกับถ้ำเปิดอยู่นางจึงคิดว่าหมอบุญและหมอพรหม คงเดินหลงเข้าไปในปากและถูกกลืนไปเสียแล้วนางจึงขึ้นมายังฝั่งและขอให้ท่านขุนทั้งสองไปหาหวายมาพันเป็นเกลียวแล้วนำด้านหนึ่งมาผูกไว้กับด้ามของฉมวกเหล็กแหลมอีกด้านหนึ่งก็ไปมัดไว้กับต้นประดู่ยักษ์จากนั้นนางก็ใช้คาถาจุดเทียนและแหวกน้ำลงไปอีกครั้งพร้อมกับถือหวายที่พันเป็นเกลียวลงไปด้วยเมื่อนางเดินเข้าไปในปากของบักเฮา มันก็งับลงทันทีทำให้ปากของมันถูกเหล็กแหลมแทงทะลุเพดานปากจะถอนออกหรืองับลงก็ไม่ได้ยาแม่คำหม่อนเห็นดังนั้นก็รีบขึ้นไปยังฝั่งแล้วให้ทหารทั้งหมดช่วยกันดึงบักเฮาขึ้นมาบักเฮาถูกดึงก็ดิ้นทุรนทุรายและพยายามหนีจนผืนน้ำสะเทือนไปทั่ววังน้ำมันดิ้นอยู่เป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มพวกทหารถึงดึงมันขึ้นมาจากวังน้ำได้เมื่อบักเฮาขึ้นมาถึงบนฝั่งมันได้นอนน้ำตาไหล และคิดว่าถ้ามนุษย์รู้สักนิดว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะกินนางคำบางแต่กลับช่วยนางคำบางจากบักงนต่างหากแล้วเรื่องคงไม่เป็นแบบนี้มันจึงอธิษฐานว่าหากมันตายมันจะขอเป็นผีเฝ้าวังน้ำแห่งนี้ตลอดไป ทหารและชาวบ้านจึงใช้มีดและอาวุธต่างๆแทงบักเฮ้าอย่างโกรธแค้นแม้บักเฮ้าจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่ดิ้นทรมานให้ใครเห็นและไม่คิดจะทำร้ายใคร และเมื่อทหารช่วยกันผ่าท้องของบักเฮ้าแล้วพวกเขาก็พบร่างของหมอบุญและหมอพรหมอยู่ครบทุกส่วน และพบกะโหลกศีรษะและกระดูกของนางคำบางซึ่งย่อยสลายตามกาลเวลาพวกเขาจึงนำกระดูกทั้งสามคนพร้อมกับหัวบักเฮ้าล้างทำความสะอาดแล้วขนกลับไปยังเมืองนับตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของบักเฮ้าก็ยังวนเวียนอยู่ในวังน้ำแห่งนั้นตลอดไป